สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป Random ในวันนี้นะคะ Daily Message เรื่องน่าสังเกตประจำวันค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมเดินทางที่ช่วยบอกจุดสังเกต ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปรีเช็คกับตัวเองได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เรื่องน่าสังเกตประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ประจำวันของคุณก็คือใบนี้ค่ะ ไพ่คืนเดือนดับในราศีพฤษภ กับ keyword การตระหนักรู้คุณค่าของตนเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ อาจจะเพิ่งจบจากบางอย่าง ที่เป็นเรื่องสำคัญและมีผลกับใจคุณมากๆนะคะ เหมือนคุณอยู่ในสภาวะของการที่ จะต้องยอมรับว่าความจริงเนี่ยทุกอย่างมันจบลงแล้วเพื่อเดินหน้าต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณกำลังดูแลจิตใจของตัวเอง และมองไปข้างหน้าว่า เราจะใช้ชีวิตให้ดีได้อย่างไรค่ะ ตอนนี้คุณชัดเจนกับตัวเองและตัดสินใจอย่างไม่มีอคติแล้วนะคะว่าคุณต้องการความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าการงานเองก็ตาม ในวันนี้ไพ่จึงแนะนำนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการสังเกตอย่างตรงไปตรงมาและไม่ตัดสินตนเองนะคะว่า จริงๆแล้วเรากำลังรอการยืนยันจากใครอยู่หรือไม่ สังเกตความรู้สึกผิดอยู่ในใจในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถตอบรับคำขอของคนอื่นได้ และสังเกตความรู้สึกที่ยังค้างคาหลังจากที่คุณตัดสินใจตัดจบหรือเดินออกมาค่ะ หากเห็นความคิดหรือความรู้สึกอะไรก็ตามนะคะ ขอเพียงแค่คุณรับรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเกิดขึ้นอย่างที่มันเป็น โดยที่ไม่ตัดสินและเมตตาต่อตัวเองค่ะ ในช่วงเย็นหรือก่อนนอนนะคะ เพื่อนๆสามารถหาพื้นที่สงบ แล้วก็เป็นส่วนตัวเพื่อใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วลองทบทวนดูนะคะว่า เราได้ตัดสินใจทำอะไรที่สอดคล้องกับคุณค่าในตัวเองบ้างในตอนนี้ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่กับคุณเสมอ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้หรืออยากแบ่งปันเรื่องราว สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้ที่ช่อง luminaryrealm ค่ะ แล้วพบกันนะคะ